คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ มู่หลาน เป็นไงบ้าง
อาการแย่มาก
โอเค เข้าเรื่องเลย เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณต้องการอะไรจากผมนะ
อ่าผมขอถามก่อนว่าคุณเนี่ยมีเครื่องรางอะไรอยู่ในตัว
มู่หลานบอกเขาแล้วเหรอว่าชวลิตมี
ใช่
โอเค
ดูสถานะจริงๆว่ะว่ามันเป็นยังไงอะ
เครื่องรางที่ผมมีอยู่ คือกำไลพันธสัญญา ผมได้มาเมื่อวานนี้ โอเคไหม
ผมจะทำการช่วยเพื่อนของคุณนะแต่ว่า
กิจง่าย
คุณแลกกับผมไหม
หมายความว่าไง
เครื่องรางที่คุณมีน่ะคุณแลกกับผมไหมแล้วผมจะช่วยเพื่อนคุณเอง
เอ่อ ผมขอโทษนะครับ คุณ คุณ อ่า คุณปิ่นเงินใช่ไหม คือ
ใช่ครับ
เครื่องรางนี้มันไม่ใช่ของผมอะ พอดีว่าลุงข้างบ้านเขาให้มาแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาไปเก็บแล้ว คือคืนนี้ผมก็ต้องเอาไปเก็บอะ ดังนั้น
อืม
น่าจะยากอะครับ เอ้ยเดี๋ยวก็
อย่างนั้นก็แย่หน่อยนะครับเพราะว่าผมอาจจะช่วยเพื่อนคุณไม่ได้น่ะถ้าอย่างนั้นงั้นเอาอย่างนี้ผมมีอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณ
ว่ามา
งั้นเอาเป็นว่าเรายืมกันหนึ่งวันเอาไหม
ยืมเหรอ
ใช่เป็นการแลกกัน
แล้วคุณจะคืนผมชัวร์ คือคุณจะเอานาฬิกาให้เดลูก้าใส่เพื่อผ่าตัดถูกไหม
ใช่
เรือนที่อยู่ในข้อมือคุณใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เอ่อ โอเค งั้นหนึ่งวันนะ
อือฮึ
โอเค
โอเค
โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนก็ได้ครับ ให้เดลูก้ารอดก่อน
โอเค
แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะ
ครับ
มันไม่ใช่ของผม
ซีเจไปหาน้าหน่อย
มู่หลาน เข้าไปดูเลย ลุงพ่อบ้านมีน้ำอะไรกินไหม
อ่าซีเจ
เออ
รบกวนเฝ้าประตูตรงนี้ให้ให้อาหน่อยนะ
มีแต่น้ำเปล่าน่ะ
อืมพี่มู่หลานฮะ
สนใจไหมครับ
คะ
ออกไปก่อนก็ได้นะครับเอ่อน้าปิ่นเงินไม่ชอบให้ใครเห็นตอนใส่นาฬิกา
อ๋อ โอเคค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
อ่ะโอเค
แม่งเอ้ยเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้า รายงาน
ว่าไงชาว ว่าไง
เอ่อตอนเนี้ยเขาขอ แลกกำไร หนึ่งวัน เขาขอแลกกำไรที่ได้มาเมื่อวาน
ไป คุยก่อนไป ไปคุยกับเชาก่อนไปพวกมึง
หนึ่งวัน
ฟังนะ
เอาเล่น
กำไรกำไรของคอโคได ที่ อยู่ที่กูอะตอนเนี้ย กูเขาขอแลกหนึ่งวันโดยที่เขาจะเอาเครื่องรางของเขาคือนาฬิกาแห่งวังวน ใส่ให้กับเดลูก้าเพื่อใช้ในการผ่าตัดดังนั้นตอนนี้กำไรไม่อยู่ที่กู กูบอกแค่นั้นแหละแต่ยังไง สุดท้ายวันนี้ต้องได้ของคืน
และถ้า ถ้ามันเอามาใช้กับ คนของพวกเราล่ะ
กูก็ไม่รู้แต่ตอนนี้กูขอแค่เดลูก้ารอดไงพวกมึงเข้าใจกูไหม
กูเข้าใจ
โอเคดังนั้น
ถ้ากูเป็นมึงกูจะทำแบบนั้น
อืมเดี๋ยวกูไปดูก่อนมีอะไรกูเรียก
ไอ้จระเข้นั่นมันจะว่าย
ก็นั่น
ก็ช่างเขาเถอะ
เรียบร้อยหรือยังคะ
เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับคุณผู้หญิง
ค่ะ ขอเร่งกว่านี้ได้ไหมคะ
ว่าไง
ว่าไง
ยังยังตอนนี้ยังมู่หลานยังไม่ได้เข้าไปทำเลยอ่ะเหมือนเขาเอานาฬิกาไปแล้วก็กำลังรอทำอะไรสักอย่าง ถือว่ากูขอนะเดลูก้าเขาทิ้งทุกอย่าง เพื่อมาอยู่กับพวกเราเขายอมเอาทุกอย่างแลกกับเราดังนั้นกูจะไม่ให้เดลูก้าเป็นอะไรเป็นอันขาด
เออกูรู้
ว่าเข้าใจ
ใครนะ
รบกวนคุณผู้ชายถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ยังไงก็ถอดรองเท้าด้วยครับ
เออไม่ต้องก็ได้ครับ
เฮ้ยผมร้อนใจอ่ะให้มู่หลานเข้าไปดูเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ใจเย็นครับคุณ
กรุณารอสักครู่ครับ
โอเคผมตามทำตามที่คุณบอกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เหลือแค่รักษาที่โรงพยาบาลนะ
ผมเข้าไปดูได้หรือยัง
มู่หลานขอเข้าไปดูก่อนได้ไหม
อ่ะเชิญครับ
เชิญทางนี้ครับ
เดลูก้าเป็นไงบ้าง
เออปวดหัว
มู่หลานขอใช้เวลาเวลาในการผ่าตัดแค่ไม่กี่นาทีชาวรอได้ไหม
ได้ได้ได้ โอเครออยู่
เดลูก้าค่ะมู่หลานฉีดยาสลบก่อนนะ
โอ้ย ร้อนใจว่ะ แล้วทำไมผม เอ้า เดี๋ยวก่อน นาฬิกา ทำไมอยู่ที่ข้อมือคุณ
ผมยังไม่ได้ให้คุณเลยนะผมกำลังจะให้คุณนี่ไง
ไม่คุณต้องเอาใส่ให้เดลูก้าสิไม่ใช่มาให้ผม ถ้าผม
อ๋อมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณบอกว่าแลกไง คุณต้องเอาใส่ให้เดลูก้า ไม่ใช่ว่าให้ผม เอาไปใส่ให้เดลูก้าเดี๋ยวนี้ ผมรอตรงนี้ผมรอได้ไม่นานนะผมบอกไว้ก่อน ทุกคน อาหลิว
ไม่รู้เหมือนกัน
อาหลิว standby เรียกหมอมาจากฟรีไลท์เขาบอกว่าอาจจะต้องส่งต่อให้กับหมอฟรีไลท์ดังนั้นเฮดิสโยฮันบิลลี่ยืนคุมไว้เลยเหมือนแม่งจะบิดกู
อ้าว
เออ
รับทราบ
เชาเรียบร้อยแล้ว แต่อาการของเดลูก้าหนักมากต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่ ให้รับต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอหมอมา เรียกหมอแล้ว
กูเรียกแล้ว
อ่า
โอเคผมยืนรอตรงนี้ผมให้เวลาไม่เกินกี่นาทีเท่านั้นแหละ ตีบ้างซีเจ
อะไรนะฮะ
หมอมาแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะอยู่ในห้องนั้นเลยฮะ
เฮ้ยไวแต่ดิ ถ้าลุงกูตายนะ ล่อแม่งหมดอะ มู่หลานถ้าเดลูก้าเป็นอะไรชาวลิตไม่ยอมนะทำถึงขนาดนี้แล้วอะ
เฮ้ย
ไม่เป็นอะไรหรอกอยู่ในมือมู่หลานละ
ซีเจ
เย็นเช้า
ว่าไงฮะ
บอกเขาด้วยว่าห้ามใช้ความรุนแรงที่นี่นะ
ได้ครับ
ผมไม่รู้แต่ผมคุณบอกคุณสัญญา แรงไม่แรงผมไม่รู้ แต่ถ้าคนของกูเป็นอะไรกูไม่ปล่อยไว้แน่
คุยอะไรกับมันวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูถามจริงนี่ห้องน้ำเรื่องไงวะ
เฮ้ยทำไมเดลูก้าหนุ่มขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย เดลูก้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดลูก้า
เดลูก้า
เครื่องรางไง
โอเคไอหลิว
ให้กูขอ ให้กูไปกับหมอไหม
เออไปกับหมอ มู่หลานตามมาไหม
เฮ้ยไอหมอเดี๋ยว
หลานตามไป
เอ้า
รอคนอื่นก่อนดิเฮ้ย
เฮ้ยลบลบ
คุณหมอลองเจนลอง
ลงมึงแล้วกัน
เฮ้ยทำไมเดลูก้าหล่อจังวะ
ไปกันเลยไหมชาวระวังโดนใบพัด
เฮ้ย
กูอยาก
โยฮัน
กูบอกแล้วไงว่าให้ระวังใบพัด
ไป
โง่เอ้ย
เราไปรอโรงพยาบาลเลย
อีห่า มึงอย่าให้หมอคนนี้มารับกูอีกนะไอ้ชาว
ทำไมอ่ะหมอ
ขอทางให้ผมหน่อยครับ
หมอหลบดิหลบหมอ
ด่วนเลยค่ะ
ขอทางให้หมอหน่อยครับ
ค่ะ
เร็ว
แล้ว
ไปไปหมอไป
อาการน่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะ
แกมึงไม่เป็นไรเว้ย
ทุกคนนั่งรองนี้ หลบ
ฝากคุณหมอท่านรองผอพิมพลอยด้วยนะครับ
ผม
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตเข้ามาด้วยนะครับ
เข้ามาไม่ได้เลยค่ะ
อ่าผม
ห้องนี้เป็นห้องปลอดเชื้อค่ะ
อ่าผมผมต้องเข้าครับเพราะว่า
ห้องนี้เป็นห้องปลอดเชื้อนะคะ
แต่ผมต้องเข้า เพราะเขามีของสำคัญเขามีของสำคัญที่ผมไม่ไม่สามารถให้คาดสายตาผมได้ดังนั้นผมต้องเข้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมต้องอยู่เฝ้า คุณรักษาไป
งั้นฉันขอสั่งให้คุณยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ
เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยวะ
ตามพวกเรามาทั้งหมด ใครที่อยู่ในเมืองตามมาหมดเลย
ได้
ใครใครเจอพวกเซเว่นซินสับแม่งเลย
ได้ค่ะ
โอเค
ลืมใส่รองเท้า
เฮ้ยแก
ขอมีเบอร์สิบ
สู้เว้ย
สิบเอ็ดครับ
ได้ค่ะ
มีเบอร์สิบเอ็ดนะครับ
ใส่รองเท้าแล้วใส่รองเท้าแล้ว
โอเคเขาดูอะไรมานะทำร้ายร่างกายใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็โดนยิงที่ขาค่ะเส้นเอ็นขาดค่ะ
โอเคโดนยิงที่ขานะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ อะไรครับ
นาเทน่าค่ะ
เขาอยู่ที่ผมดูตอนนี้คือร้อยยี่สิบสองนะ
ค่ะปกติดีค่ะ
ปกติที่ไหนครับผมเดี๋ยวร้อยยี่สิบสองก็โอ้โห
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับผมตอนนี้แต่ว่าขึ้นอ่าตอนนี้คุณผ่าตัดตรงหลี
ผมต้องเฝ้าเลยครับเดี๋ยวของหาย
ข้างนอกอ่ะไปตามวิสัญญีแพทย์มาหน่อย
หมอวิสัญญีแพทย์ชนีแพทย์อะไรอย่างอะหมอตามมาหน่อยเร็ว
หมอ
หมอ
คุณคะ
คุณครับ
ว่าไง
ไปตามเร็วไปไปตามวิสัญญีแพทย์หน่อยครับผมต้องการยาครับ
วิสัญวิวิอะไรนะ
วิสัญญีแพทย์
วิสัญญีแพทย์ค่ะ
วิสัญนีแพทย์
วิสัญ
วิสัญญีแพทย์ครับ
วิสามัญแพทย์ไปตามหมอ
วิสัญ
หมอวิสามันหมอวิสา
วิสามันจะฆ่าหมอหรือไงเหรอ
พ้นขีดอันตรายแล้วใช่ไหมคะ
ขีดอันตรายแล้วครับแต่ว่าต้องเช็คค่า บี พี เอ็ม เขาอีกทีนึงเขาหัวใจปกติหรือไม่
รอดแล้วนะ
ครับผม
พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ขอบคุณครับหมอ
ต้องดูอีกทีนึงครับว่าเขามีแบบว่ากระดูกที่แตกหรือว่าฟกช้ำที่ไหนอีกไหม
โอเคยังไงไม่ไม่ไม่ว่ายังไงก็เขาต้องรอดโอเคนะ
เอ็กซเรย์เลยครับ
เดี๋ยวฉันพาคนไข้ไปเองค่ะ
ครับผม
โอเค
คุณตามมาห้องเอ็กซเรย์ครับ
เดลูก้ารอดแล้วกำลังไปห้องเอ็กซเรย์รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ย
โล่งอก
เฮ้ยโห
เชี่ยอย่างกับคนละคน
หนุ่มเลย
เขาโดนบริเวณหัว
มีอะไรเรียกกูเลยนะ
นี่เขาผ่าตัดขาหรือว่าเขาศัลยกรรม
เอ่อเอ่อบิลลี่บิลลี่มาเฝ้าเดลูก้าไว้
ได้ได้ได้
ใช่เหรอ
ใช่
คุณคะออกไปด้วยค่ะ
ผมบอกกี่รอบแล้วว่าผมไม่ออกหมอมีอะไรบ้างหมอรักษารักษาไป
ใจเย็นเช้า
คุณคะนี่โรงพยาบาลนะคะ
ผมรู้แต่ผมไม่สามารถปล่อยเขาทิ้งไว้คนเดียวได้บิลลี่ดูของให้ดีด้วย
ได้ได้ได้
หมออย่าให้ผมผิดหวังแล้วกัน
เฮ้ย เก็บปืน
กูไม่อยากก็ไม่อยากจะใช้หรอก แต่เข้าใจไหมว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้
คุณอย่ายืนจ้องแบบนี้สิคะ
ทำไมอะครับ
รอดูอาการ
หมอเข้าห้องผิดห้องเอ็กซเรย์ข้างหลังอะ
เชา
อะไร
ญาติมึงมา
ใครกูมึงเห็นไหมมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้
ใครมา
เออไอพวกที่มัน
แขกใครมาวะ
มึงตอบมาดิชัด
ๆพวกที่มันกระทืบโดลูก้าไง
ไอสัตว์มาเหรอไอ้เหี้ย
อีกผิดห้อง
มา บิลลี่เฝ้าไว้
อุ้มอุ้มอุ้มไงครับ
จัดหนักเลยใช่ไหมชาวลิต
เรามีกันกี่คน
เฮ้ย
ไอ้สีนี่มาเพิ่มก็
ฟังนะ
หกเจ็ดคน
อย่าใช้ปืนเด็ดขาด
อย่าใช้ปืนกูเข้าใจ
ถอยออกไปห่างๆจากห้องนี้
นะนะถอยมา
กฎหมายมันแรงมาก
มีอะไรหรือเปล่า
เอ้ยก็จะมาเยี่ยมคนเจ็บสักหน่อยได้ข่าวว่ามีคนเจ็บไม่ใช่เหรอวะ
ที่นี่ไม่ต้องการคนอย่างพวกมึง
อืมเอานะก็แค่มาเยี่ยมอ่ะเอาดอกไม้มาฝาก
กูไม่ต้องการ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆไอ้ชวลิต
ที่นี่โรงพยาบาลกูไม่อยากมีเรื่องดังนั้นพวกมึงถอยออกไปเขาโดนหนักมากมึงล่อปางตายขนาดนี้มึงยังจะกล้ามาเยี่ยมอีกเหรออดัม
อืมแล้วพวกมึงจะเอาอย่างไงกับพวกกูไอ้ชาวลิตและไอ้พวกกันโหลกหมากันโหลกแมวของพวกมึงอะฮะ
กูไม่เอายังไงกับมึงหรอกแต่กูแค่บอกให้พวกมึงกลับไป
ถ้ากูไม่กลับแล้วมึงจะทำไม
ทำไมอ่ะกูล่อแม่งดิ
เอาดิทะเลาะกันครับ
มึงก็มาดิวะเฮ้ยอันนี้โรงพยาบาลนะครับ
ครับ เอาดิ
โรงพยาบาลนะครับพี่โรงพยาบาลครับหยุดก่อน
ครับหยุดหยุดหยุด
หยุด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 ครับหยุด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 โอ้ย
มาดิ
ใจเย็น
หยุดครับหยุดหยุดหยุด
หยุดครับหยุดหยุดหยุด
ในโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมา
ไม่เกี่ยวหรอก
ครับหยุดครับ
ที่โรงพยาบาลครับผม
หยุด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 
เฮ้ยนานะอย่าใช้ปืน
ครับ
ยอมได้ยอมได้
อย่าใช้ปืน
หยุดครับหยุดครับ
หยุดครับหยุด
หยุดหยุด
นานะไม่สนใครทำบอสนานะเอาหมด
หยุดเลยหยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลยมอบตัวหยุดเลยหยุดเลย
ปล่อยปล่อยนะ
มึงทำเหรอมึงทำเหรอมึงทำพวกเหรอฮะมึงทำพวกกูเหรอฮะฮะ
ขออนุญาตคุมตัวไปสอบสวนที่สำนักงานนะครับ
นี่ชาวมาแล้วไปเลยลูกไปเลยลูกครับเอารับชาวด้วย
รีบไปรีบไปไป ไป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  เดลูก้ารอดแล้ว
โอเคก็ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่มึง
ดีนะที่ใช้ปืนไม่ได้
มึงโอเคเหรอ
โอเคอยู่
อย่างน้อยๆพวกนั้นก็ไม่โดนเลยอ่ะ มีแค่พวกเราที่ก่อเรื่อง
โอเคหาที่สงบก่อนยังไงวันนี้ไม่จบ แต่ตอนนี้คนเราไม่พร้อมมึงก็เห็นอยู่มันเยอะกว่า แต่นานะดันใช้ปืนไม่รู้จะเป็นอะไรปะเนี่ยเช็คนานะให้หน่อย
ได้
เดี๋ยวพวกกูตามข่าวให้
จับไปดิวะก็กูบอกแล้วว่าโทษมันแรง ถามว่าโรงพยาบาลเป็นไงบ้าง
เช้า
ว่าไง
ว่ารู้พิกัดมันละ
ไป กูไปเอง
ผับแดง
จะไปคนเดียวเหรอ
พากูไปส่งแล้วทุกคนกลับไปเฝ้านาฬิกาเดลูก้าไว้เดี๋ยวกูไปคนเดียว กู
แล้วเมื่อมอไซค์ไปเถอะ
โอเคพิกัดตรงไหน
ได้ให้เร็ว
ปักให้หน่อยเดี๋ยวไปเอง
รถอัวจอดไว้นี่นะ
โอเค
เฮ้ย
มาคนเดียว
อ๋อจะไป
อยู่ไหน
ไอเดินเข้าไปเลย
โอเคผมมาคนเดียว
เฮ้ย คนมาลูกพี่
ผมมาคนเดียว ผมขอคุย
พี่มีคนมาครับ
มาตรงนี้เดินมาตรงนี้
รับแขกหน่อยสิ
โอเค เอ่อ ที่มาตรงนี้เพราะว่า อยากให้มันจบเรื่องนี้สักที ไม่อยากมีปัญหาอยากจบสงคราม ผมไม่พร้อมที่จะสู้พวกคุณพวกคุณมีเยอะกว่าผมและอีกอย่างหนึ่ง ผมก็วางมือแล้วดังนั้น ผมเลยแค่มาขอร้องว่าทำยังไง พวกคุณถึงจะยอมจบเรื่องนี้ ผมมาคนเดียว
อืมถือว่ามึงกล้ามากนะไอ้เช้าที่มึงมาคนเดียวอะ แต่มึงฟังปากกูดีๆนะ กูไม่จบ กูไม่เจรจาอะไรทั้งนั้นน่ะมึงเข้าใจกูไหม
เออ
มึงทำเพื่อนกูตาย แต่ถ้ามึงไม่อยากตาย เหมือนกับพ่อมึงอ่ะมึงก็มาเป็นขี้ข้ากูซะ
มันจะเกินไปปะ การที่พวกคุณทำตัวแบบเนี้ย พวกคุณปองร้ายกับคนอื่นมันทำให้คุณเป็นตำรวจไม่ได้ผมเคยมองพวกคุณเป็นตำรวจที่ดีเป็นตำรวจที่ยุติธรรม แต่หลังจากที่คุณหักหลังผมไปยุ่งกับไอ้เรื่องบ้าสามสี่เจ็ดสองนั้น พวกคุณแม่งเปลี่ยนไปหมด ผม เคารพผบ.อดัมเหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งผมโตมากับคุณ แต่ทำไมอะไรทำให้เปลี่ยนเพียงแค่บังมุหลาดนี่เหรอ
เฮ้ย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  มันไม่ใช่แค่บังมุหลาดคนเดียว คนที่อยู่รอบๆข้างมึงอ่ะมันก็ล้มตายไปทีละคนเฮ้ยพวกมึงจัดการมัน ไม่อยากคุยว่ะ
กูไม่ยอมเป็นทาสกูไม่ยอมเป็นทาส
กระทืบมัน
กูไม่ยอมเป็นทาส บอกแล้วกูไม่ยอมเป็นทาส กูไม่เป็นขี้ข้าใครกูไม่เรียกใครว่าพ่อ มา พวกมึง แม่งดีแต่ใช้กำลัง
เอามันให้ตาย
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
มึงใครวะ
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ย ใครมา
ใครอะ
ใครทำอะไรลูกกู
มึงเอา
ใครวะ
ใครวะ
มึงเอาไอ้คนปัญญาอ่อนเข้ามาทำไมวะมึงใส่หน้ากากเข้ามาทำไมเนี่ย
เสียงคุ้นมากเลยนะ
กูบังมูหลาด
เฮ้ย
เฮ้ย
บัง
ลูก ใครทำอะไร ไอ้อดัมมึงหลายรอบแล้วนะ
บังมูหลาด
เฮ้ยบังจริงเหรอเนี่ย
กูเอง
เออ
ทำไม หน้ามัน ใช่บังเหรอ
บังจริงเหรอ
กูเองบังมูหลาดมึงจำเสียงกูมึงสบตากู
แต่หน้ามัน แปลกๆมากเลยนะอดัม
นั่นดิวะ
มึงทำอะไร
เอ่อ
เดี๋ยวเมื่อกูเคลียร์กันอดัมหลายเรื่องแล้วชวลิตไปกลับ
เฮ้ย ใช่มันจริงเหรอวะ ใช่บังจริงเหรอ
ว่าใครทำอะไรลูกกูอีกนะ
หน้าตาไม่เหมือนเลยนะพี่
หน้าเหมือนในก๊อกแก๊กใช่บังจริงเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
มันดูเหมือนไอเด็กไอเด็กข้างบ้านเลยอะ
เหมือนตัวต
เดี๋ยวนี่
เจ้าเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเล่าให้ฟัง
ได้ เออ บังบังตายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ บังเพิ่งฟื้นอ่ะ
เออ งั้น บังเพิ่งฟื้นจริงเหรอ
ใช่
โอโอเคงั้นมามามากับผม
ตอนนี้ปวดหัวมากเลย
บังใจเย็นนะ
ไปไหนเหรอชาว
เฮ้ย
เสาแทงมัน
บังไปบังไป
แม่งเอ้ยพวกไหนวะ
เฮ้ยพวกมันนี่แหละบังไป
เจอกู
ใครอีก
บัง ไป ไปบ้านโพปู บ้านผมเอง
บ้านโพปูโอเค
หรือบังจะไปบ้านบังไปบ้านผมโพปูก่อน
บ้านโพปูก็ได้บ้านบัง ไม่เหลืออะไรละ
โอเคมีเรื่องต้องคุยกันหลังนี้แหละ บังกลับหลัง
บังไม่ได้มานานว่ะ โอเค
บ้านผมน่าจะปลอดภัยอยู่ โอเค ไปเข้าในบ้านผม กำลังงง
งงเหมือนกันแต่มีหลายเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง
โอเคงั้นเรามานั่งคุยกัน โอเค เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม หน้าหน้าบังเป็นแบบนี้
บังก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ทำไมหน้าบังเป็นแบบนี้พอฟื้นขึ้นมาส่องกระจกอ่ะมันก็แบบนี้เลย
หน้ามันเหมือนก๊อกแก๊กมากเลย
เหมือนมาก
เออ
บังตกใจว่านี่ใช่บังหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นก๊อกแก๊กหรือยังไงแต่ความทรงจำอ่ะมันคือบังล้วนๆเลย
แต่นี่นี่คือคือบังนี่คือพ่อพ่อ
ใช่ ลูก
พ่อ
พ่อเอง
พ่อ ตัวจริงนะ
ตัวจริง
โอเคงั้นบังยืนไว้ อธิบายมาชัดๆว่าบัง บังรอดมาแล้วบังไปอยู่ที่ไหนบังรอดมาได้ยังไง
คือบังอ่ะ ฟื้นขึ้นมาเพราะมีชายคนหนึ่งอ่ะ เขาช่วยไว้แล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่ฟื้นขึ้นมา
เอ่อที่ที่ไหนอะไรมีอีกหลายคน หมายถึงความว่าอันนี้คือฟื้นจากความตายเหรอ
ใช่ มันมีชายคนหนึ่งที่บังจำไม่ได้อ่ะเขาได้ช่วยบังไว้แล้วก็ทุกคนที่ตายไปอ่ะ สามารถฟื้นขึ้นมา แล้วจะมีในตาสีดำแบบแบบบังเนี่ย
แป๊บนึงนะขอผมมองก่อน เออทำไมในตามันดำมันอ๋อมันดำทั้งทั้งลูกตาเลยอ่ะ
ใช่
ผมไม่รู้ว่าผมยังไงแต่ผมขอกอดทีได้ไหม
ใช่ เหมือนฝันเลย
กดได้ไหม ส่งไปแล้ว
ได้ไหมอะ บังส่งไปแล้วอะเชา
อย่าส่งทับกันสิ โอเคมีหลายเรื่องที่ต้องคุย เอาเป็นว่ามันยังกอดไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมกอดแบบนี้แล้วกัน โอเคงั้น คือบางไปอยู่ที่ห้องทดลองห้องหนึ่ง ถูกไหม
ใช่
แล้วบางก็โดนเอามาปล่อยข้างนอกแล้วก็ฟื้นมาอย่างนี้
ใช่ แต่ว่า มัน มันปวดหัวมากตอนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ บางอยากจะบอก บางไม่ได้ฟื้นมาแค่คนเดียว
บางไม่ได้ฟื้นมาแค่คนเดียว
ใช่
มีใครฟื้นมากับบางอีก
มันคือ เจม บี เค
ฮะ
ใช่มันก็ฟื้นขึ้นมาด้วย
เจม บี เค ฟื้นแล้วเหรอ
ใช่
โอเคงั้น บัง พักผ่อนที่นี่ที่นี่คือบ้านของบัง และผมเจอหน้าบังสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้เลย ผมรักพ่อนะ
พ่อก็รักลูก ถึงแม้มันจะ มันจะไม่สายไปใช่ไหม
มันไม่สายครับพ่อ โอเค งั้นบังพักผ่อนได้เต็มที่เดี๋ยวผมตามเฮียนบ
โอเคดูแลตัวเองด้วย
เฮียแล้ว เฮียแล้วไงมหาวัยร้าย พวกคุณพวกมึงทุกคนฟังที่กูกำลังจะพูด มีสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา ตอนนี้มีคนพยายามชุบคนตาย ที่ตายไปแล้วขึ้นมา คนที่ตายไปแล้วจะมีดวงตาเป็นสีดำ และมีแลบวิจัย อ่า ตอนนี้ อหลิว
ว่าไง
โทรตาม Running Boy และพวกเราที่เหลือทั้งหมดสีรวบรวมสรรพวุธทั้งหมดบอกให้ บอกให้ พี่โบยะกลับมาจากพักผ่อนเฮดิส จัดกองกำลังและอาวุธฝึกคนของเราให้พร้อม เพราะตอนนี้คนที่อันตรายที่สุดกลับมาแล้วมันคือ เจม บี เค
ฮะ ฮัลโหลลันนิ่ง
สงคราม กำลังจะกลับมากะโหลกเงินรวมตัวให้ครบ
สงครามคนตาย
โอเค
โอเค
ได้
กูตามพ่อก่อน